วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู New Triton เชื่อป่ะพี่ตอนผมโทรหาเขาเนี่ยผมไม่กล้าเรียกเขาตีปีปี้ใช่ถูกเปล่าวะไอ้เขียน
โอ้ไล่ภาษาไทยก็มา
สักพักโทรคุยอ๋อเขาชื่อปี้จริงๆ New Triton พี่เนี่ยทำอะไรไปมั่ง
อย่างตัวนี้ก็ช่วงล่างล้อยางก่อน ล้อเป็นมาเวลขอบ 18 ยางเป็น RTS 33 12.5 18
ยาง33เลี้ยวไม่ติดเหรอพี่
อันนี้ไม่ติดเป็นคันแรกในประเทศไทยที่ใส่ยาง 33 แล้ววิ่งใช้งานจริง
โอ้หรือเปล่า
ถ้าคิดว่ายังไม่จริงใครบอกว่ามีอีกก็ลองมา
คุณพาผมมาเที่ยวไหนเนี่ยคุณเปา
สายน้อยพี่
แล้วนี่อะไรเนี่ยนี่เราอยู่กันที่ไหนครับ
ช่างปี้ช่างปี้
มัน ดูแปลกๆตานะแถวนี้
วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู New Triton เชื่อป่ะพี่ตอนผมโทรหาเขาเนี่ยผมไม่กล้าเรียกเขาตีปีปี้ใช่ถูกเปล่าวะไอ้เขียน
โอ้ไล่ภาษาไทยก็มา
สักพักโทรคุยอ๋อเขาชื่อปี้จริงๆมิตซูคือเขาทำมิตซูมาเป็น10
ช่างปี้นี่เขาเก่งเรื่องอะไรครับ
กว่าปีแล้วพี่
ครับผมช่างปี้ไซน้อยเมื่อก่อนเป็นช่างปี้บางบอนแต่พอดีย้ายมาอยู่ไซน้อยก็เลยเปลี่ยนเป็นช่างปี้ไซน้อยก็จะทำมิตซูปาเจโร่สปอร์ตกับไททันเป็นหลัก
New Triton พี่เนี่ยทำอะไรไปมั่ง
อย่างตัวนี้ก็ช่วงล่างล้อยางก่อนล้อเป็นมาเวลขอบ 18 ยางเป็น RTS 33 12.5 18 อยู่กึ่งๆ
ครับพี่
ระหว่าง AT กับ MT มันไม่หนักไปทาง MT ไม่ดังไปเหมือน
ครับ
MT ประมาณนี้ก็ใช้งานแต่ก็ลุยได้ดีกว่า AT
แล้วเสียงอะพี่เป็นไงพี่
เสียงก็เงียบกว่ามัดแน่นอนพอๆกับ AT
โอ โอเค
เสียงพอๆกับ AT
ครับยาง33เลี้ยวไม่ติดเหรอพี่
อันนี้ไม่ติดเป็นคันแรกในประเทศไทยที่ใส่ยาง 33 แล้ววิ่งใช้งานจริง
โอ้หรือเปล่า
ถ้าคิดว่ายังไม่จริงใครบอกว่ามีอีกก็ลองมา
เป็นไงพี่เครื่องตัวนี้
เครื่องตัวนี้รหัส CN16 ใหม่หมดทั้งบล็อกที่จะใช้กับตัวเก่าได้คือแค่กรองน้ำมันเครื่องนอกนั้นใหม่หมดเทคโนโลยีก็ใหม่ CC เท่าเดิมอัตราเร่งดีกว่าเดิมไดชาร์จก็ย้ายมาไว้ข้างบนสายลุยก็อุ่นใจได้เยอะหน่อยเพราะปกติอยู่ข้างล่างก็เจอน้ำแค่นั้นลุยไดชาร์จชอบมีปัญหาข้างหน้านี้เขาก็ออกแบบมาเรื่องความร้อนนะเพราะเขาทำอุโมงค์ลมหมดเลยนะข้างล่างนี่ปิดข้างล่างหมดเลยนะเพื่อบังคับลมให้เข้าหน้าหม้อน้ำโดยตรงเลย
ครับ โอ้ เออ
แล้วก็เขาก็ weight balance มาใหม่นะ
ยังไงพี่
เพราะว่าเครื่องล่นถอยหลัง
ถอยหลังเข้าไป
เข้าไปล่นเข้ามาเยอะแล้วช่วงนี้จะยาวกว่าเดิมเห็นป่ะอันนี้ออกตัวล้อฟรีนะยาง33เนี่ยกับรถเดิมๆนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มุดดูหน่อยดีกว่าว่าข้างล่างมันเป็นยังไงมั่ง
โช้คเป็นของ TGM ยก2นิ้วข้างหน้ายกด้วยสปริงข้างหลังยกด้วยก้อนรองอันนี้เขาทำมาใหม่ดีไซน์มาใหม่หมดเลยปีกนกก็ไม่เหมือนเดิมคอม้าจะยาวกว่าของเก่าคอม้าสั้นปีกนกจะอยู่ต่ำช่วงยุบมันจะดีกว่าอันนี้ยืดยุบได้เยอะกว่าการทรงตัวก็ดีถือว่าดีเลยนะตัวนี้285ไม่ยกผมก็เก็บตรงนี้ครับขอบผมก็พับมันเข้าไปแล้วก็เจาะพุกใหม่แล้วก็ยึดนั่นก็เลยไม่ติดเล็มตรงใต้กันชนตรงนี้หน่อยนึงแล้วก็ดันตรงนี้เดินหน้าไปประมาณนิ้วนึงแล้วก็เจาะยึดพุกใหม่ใช้พุกเดิมหมดแล้วก็ตรงนี้บันไดข้างยึด3จุดบางคนถามทำไมต้องทำสูงเพราะว่าเวลาไปลุยถ้าเตี้ยมันจะติด
อ๋อ
บางทีข้ามขอนไม้ก็ข้ามไม่ได้ติดก็เป็นกันชนท้าย
ครับ
อันนี้ก็จะรวมกันในรุ่น4ประตูเลยก็จะมีสำหรับใส่เรดาร์แล้วก็มีรูใส่เซ็นเซอร์แต่นี้อันนี้มันอันเดียวกับกันชนท้ายกันกระแทกซุ้มตรงนี้ได้
ไม่โดนตัวรถก่อน
ไม่โดนตัวรถ
โช้คอะครับ
โมโนเหมือนกันครับก็ก้อนรองแหนบเป็นของ TGM ทั้งหมดถ้าเราไม่บรรทุกมันก็ตัว2แผ่นบนมันก็จะรับไป แต่เวลามีแรงมีโหลดปุ๊บมันจะกดตัว2ตัวล่างก็จะเป็นตัวช่วยเอาจริง TGM กับ Mitsubishi Motor เขาพัฒนาชุดแต่ง
รวมกัน
รวมกันเพราะว่าเขามีชุดแต่งออกตั้งแต่เปิดตัวเห็นป่ะ
นี่ใส่ล้อผมนะยางก็เป็น RT07 ด้วยเนี่ย
ใช่
ขอให้พี่ปี้พาไปลองเลยดีกว่า
ไป
เป็นไงบ้างพี่ต้นโห
เมื่อกี้พี่เขาออกตัวแบบว่าล้อฟรีให้ดูด้วยจังหวะเลี้ยวออกจากร้าน
ฮะยาง33นะ
ใช่
แปลว่าแรงจริง
ของจริง
แรง <laughs>
จากภายหน้านี่ผมชอบกระจังหน้าเขานะเขาดูแปลกตาไปจากเดิมพอสมควรจากเจนเก่าอ่ะพี่ปี้เขาจัดเป็นตัวไหนครับคุณเปา
ตัว Marvel ครับกับยาง RTX 33 ผมว้าวอย่างเลยว่าแบบยก2นิ้วแล้วพี่เขาบอกถ้าไม่ยกอะแค่แต่งซุ้มหน่อยเดียวก็ใส่ได้แล้ว
ใช่ใช่กับยาง285ที่พี่เขาเคยใช้อยู่
พี่ปี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่สนามแข่งรถ 22 น.เดี๋ยวจะพามา test ออฟโรดเล็กๆกัน
ยาง33เอาไปลุยดูไม่ใช่แบบใส่โชว์นะใส่จริงนะ
ใส่ลุยอ่ะใส่ใช้จริง
อยากให้พี่ปี้ช่วยย้ำอีกทีว่า 100,000 บาทมีอะไรมั่งครับสเต็ป 100,000 บาท
เบื้องต้นก็จะมีช่วงล่างโช้คสปริงก้อนรองแหนบ สาแหลกจะมีกาดกันแข้งอ่ะเขาเรียกกันแข้งอ่ะ
ครับ
ครับ
ทั้งหมด3ชิ้นจะมีตัวหน้าตัวกลางตัวท้ายตัวคุมยันเกียร์เลยบันไดข้างมีกันชนท้าย
จากแบรนด์ TGM ทั้งหมดเลย
จากแบรนด์ TM ทั้งหมด
ล้อยางไม่รวมนะ
ล้อยาง
ครับ
เพื่อนๆแล้วล้อยางเป็นไงพี่ลุยมันลุยได้จริงไหม
ไม่รวมล้อยางไม่รวม สายแบบไม่ได้ลุยหนักอ่ะโอเคเลยตอบโจทย์สายถนนดำลูกลังมั่งนิดหน่อยก็อู่ช่างปี้ไซน้อยรับทำเฉพาะปาเจโร่สปอร์ตกับไททันเป็นหลักเน้นอะไรแท้ของมิซูโดยตรงครับเพจก็จะเป็นอู่ช่างปี้ไซน้อย 0807982256
ต้องขอบคุณช่างปี้ครับขอบคุณ
ครับผมสวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ